ถ้ากูจะหามึงอะมันแป๊บเดียวแต่กูยังไม่อยากทำมึงเพราะกูเห็นกับลูกมึงกูคิดในใจมึงหนึ่งหลับแน่ไอ้เหี้ยดูแลครอบครัวข้าไม่ได้ข้าจะดูแลคนไทยได้ไงวะ
เลย ครับ ครับผม
เข้าใจความหมายนี้ไหม
เข้าใจ
และสิ่งที่ทำเนี่ยคือหนึ่งผิดกฎหมายด้วยสองคือเสี่ยงด้วย มึงมาแอบถ่ายคลิปเขาแล้วเอามาลงเนี่ยโรงงานรู้ยัง
อ่าโรงงานตอนนี้รู้แล้วคงจะได้แล้วนะ
ตำรวจมาจับเลย พูดเลยไอ้รูปหล่อ
ครับขอโทษที่ครอบครัวพี่เต้ด้วยนะครับแล้วก็ที่ผมทำไปอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจอะไรนะครับ ที่
อืม
ในใจจริงๆอ่ะผมตอนนี้เออผมไม่เคยมีปัญหากับคนไทยด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับต้องขออภัยให้ผมหน่อยนะครับผม
อืม
พาลูกพาเมียมาขอโทษด้วยนะครับตอนนี้ครับ
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย เอาไงอะตอนแรกว่าจะตบมันเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> แล้วมันพามาอย่างเงี้ยจะมีจะทำลงไหมล่ะดูดิ
ขอความกรุณาจากคนพี่เต้ค่ะลุงลุงลุงไม่ใช่คนพี่เต้ ลุงหนวด
โอ้โหลุงหนวดลุงนักขโมย
ลุงนะคะลุง
ที่นี่ประเทศไทยใช่ อ้าวว่าไง จบยังไงดีมึงกับกูเนี่ย
อ่า
อ้าวพูดดิ
อ่าขอโทษนะครับในที่ผมที่ทำผิดพลาดไปอ่ะ
อืม
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับวันนั้นผมเห็นไทยพีโอแล้วก็ผมลงคลิปไปอ่ะ ในใจจะไม่มีอะไรนะครับผม
อืม ในใจคือไม่ได้อยากทำ
ไม่ได้อยากทำครับไม่ได้อยากทำครับ
แล้วที่มึงที่มึงโพสต์นะมึงพูดเป็นภาษาไทยเขาบอกว่าใครที่ทำผิดให้หลบหนีใช่ไหม
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับอันนี้มันอันนี้ไม่เถอะ
พูดว่าอะไร
ไม่ใช่เขาบอกว่าพี่อยากมาทำอะไรไม่รู้เออแต่เขาก็บอกมากับลูกสาวเออ
อ่า มาทำอะไรไม่รู้ อ่า
อ่าผมผมถ่ายไปอ่ะเอ๊ะตอนแรกผมเห็นพี่เต้จะใช่หรือเปล่าเอ๊ะ
อ่า
ผม ถ่ายแล้วก็เอ๊ะใช่หวะเอ๊ะนี่ใช่พี่เต้นี่ใช่พี่เต้อ่ะผมพูดไปอย่างนี้แล้วก็อ่ะตอนนี้
อ่า อ่าอ่า อ่า เดี๋ยวมึงพูดดีๆนะตอนนี้มันจะเดี๋ยวเขาจะตัดไปออกข่าวนะ
ครับครับ
มึงจะได้สบายใจสบายใจด้วยเพราะกูก็อยากให้มึงอยู่ในประเทศไทยเพราะมึงก็
ครับ ครับผม
นี่มาจากแม่สอด
มีเด็กใหม่ มาจากแม่สอดโอ้โห
เออ
ไอ้แม่
ไม่ใช่เมื่อวานเนี้ยหนูบอกว่า
ใช่ใช่ตัวที่ยิงตำรวจปะเนี่ย
เอ้ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อันนั้นอันนั้นจบไปแล้วไม่ใช่
เมื่อวานนี้หนูบอกว่า หนูว่าเออถ้าจะไอ้นี่ก็ให้มันเรียกมาเคลียร์ไม่อย่างนั้นก็ให้มาวันมาวันนี้เลยหนูก็ว่าอย่างนี้เมื่อวันได้คุยกับมันใช่ไหมมันว่ามาไม่ได้พี่ผมอยู่แม่
อืม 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 กดไลค์กดแชร์ด้วย
มันมาอยู่แม่สอด
อืม
บอกเฮ้ย
ก็มันก็บอกบอกนัดพี่พี่ก็มาเนี่ยเมื่อวานไม่ใช่ถามมาเนี่ยพี่ก็มานั่งรอเนี่ย
ครับ
กูตีมาจาก อยุธยาเพื่อมานั่งรอมันอะ
ขอโทษที่พี่เสียเวลานะครับครับผม
แล้ว แล้วมันก็บอกว่ามันมันไม่มันไม่ได้อยู่กรุงเทพอะไอ้เชี่ย
ใช่ หนูก็เลยบอกว่าหนูก็เลยบอกว่าไปทั้งครอบครัวเลยเนาะเขาบอกไม่ใช่แล้วมึงคิดว่ามึงจะได้ดีเหรอ
นี่ คิดถึงลูกไหมคิดถึงลูกไหม
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
อ่ารู้ไหมว่าสิ่งที่เราทำมามันผิดกฎหมาย
ครับครับรู้แล้วครับ
มันมีเรื่องกฎหมายเรื่อง พี ดี พี เอ นะเรื่องการถ่ายถ่ายถ่ายคนอื่นแล้วเอาลงไปแขวนนะเขาเรียกว่าหมิ่นประมาทละหนึ่งนะ
ครับ
มันหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทคนคนไทยเอาหมิ่นประมาทด้วยกันเนี่ยและมันมีเยาวชนอยู่คือลูกพี่เนี่ยเด็ก
ครับ
แล้วในคอมเมนต์น่ะ คอมเมนต์ข้างล่างอ่ะที่เป็นคนคนคนพม่าคอมเมนต์อ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
บางคนก็ดีบางคนก็ชั่วเลยนะ
ใช่
มันมีคนเม้นต์แบบ
ใช่
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
เชี่ยก็มีนะ เข้าใจความหมายไหมมึงมึงต้องรู้นะว่ามึงถ่ายทอดออกไปมันเป็นสื่อสาธารณะแล้ว
ครับ
มึงไม่สามารถคุมพม่าได้ทั้งหมดให้พูดดีหรอก
ใช่ ใช่
โอ้ครับ
เองเข้าใจความหมายนี้ไหม
มี
พี่ก็โกรธเองไหมพี่โกรธนะเพราะว่าเองเอาครอบครัวเอาลูกของข้าชีวิตของข้าชีวิตประจำวันที่ข้ามาซื้อของบิ๊กซีมันกลายเป็นเหมือนข้ากำลังโดนคุกคาม
ครับ
แล้วถ้าข้าดูแลครอบครัวข้าไม่ได้ข้าจะดูแลคนไทยได้ไงวะ
ครับผม
เข้าใจความหมายนี้ไหม
เข้าใจ
และสิ่งที่ทำเนี่ยคือหนึ่งผิดกฎหมายด้วยสองคือเสี่ยงด้วยเสี่ยงด้วยคนไทยเห็นเนี่ยเขาเขารักกูเยอะ
ครับ
แล้วมึงจะอยู่ยังไงวะแล้วมึงจะไปทำงานได้ไหมเนี่ย โรงงานรู้ยัง
อ่าโรงงานตอนนี้รู้แล้วคงจะลางานอยู่ครับตอนนี้
เห็นไหม
<laughs> ตอนแรกผมคิดว่าถ้า
มีแต่เรื่องเห็นนะ
คงทำ
แล้วทำทำไมทีหลังอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่หรือคนอื่นเหมือนกัน
ครับครับ
อย่าไปทำ ในสิ่งที่เขาจะทำผิดจำทำถูกเนี่ย ถ้าเขาทำผิดต้องคาหนังคาเขา ไม่ใช่ว่ามีคนฟังเล่าให้ฟังว่าไอ้ไอ้ติ๊ไอ้คนนี้แม่งทำไม่ดี มึงไปแอบถ่ายคลิปเขาแล้วเอามาลงเนี่ย มันอันตรายอันตรายต่อตัวเองด้วย user มันสามารถตามได้ มึงจะอยู่แม่สอดมึงจะอยู่ไหนเขาตามมึงได้ ถ้าพี่จะตามจริงก็ตามได้
ครับ
แล้วทำไมกูรู้ว่ามึงอยู่แถวสุขสวัสดิ์สามสิบ คนมึงส่งอะไรสั่งอะไรนะ สั่งของในในใน TikTok อ่ะ
ใน TikTok ครับ
คนไทยส่งทั้งนั้นอ่ะ เขาทักมาหากูมันอยู่ห้องนี้มันอยู่ที่นี่มันอยู่ตรงนี้ มึงเข้าใจป่ะเครือข่ายคนไทยมันแป๊บเดียว
ใช่
ถ้ากูจะหามึงอะมันแป๊บเดียวแต่กูยังไม่อยากทำมึงเพราะกูเห็นกับลูกมึง
ผมก็เลย ครับ ครับ
มึงลูกเพิ่งเพิ่งคลอด
ผมก็เลยต้องเขียนจะได้ถ้าสมมติ
เขาเรียกว่าเคลียร์
ครับผมถ้า
เคลียร์ตัวเองด้วยเคลียร์ความรู้สึกด้วยว่าเฮ้ยกูกับพี่เต้ไม่ได้มีอะไรกันมึงกับกูไม่ได้ทะเลาะกันแล้วมึงจะมาด่ากูทำไมวะไอชิบหาย มึงเป็นมึงเป็นพม่าใช่ไหม
แค่ครับพม่า
มึงพม่าดีพม่าชั่ว
พม่าดีผม
พม่าดีอยู่ในประเทศไทยมีความสุขไหม
มีครับ
มีความสุขแล้วถ้าเป็นพม่าชั่ว โดนกูกระทืบเหมือนอยุธยาอย่างนั้นเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้
อ่าเห็นไหมมึงมึงก็รู้ตัวนี่อ่า
ผมก็อยู่มานานแล้วว่าไม่เคยมีปัญหาอย่างนี้
ทำไม
เออ
ครับพี่
ทำไมไม่ไม่เอากระทืบคาตีนเลย
ฉันเป็นชาวพม่าอเมริกันขอขอบคุณมากๆขอบคุณครับ ชาวพม่าอเมริกันเขาอยู่พม่าที่อยู่ที่อเมริกันเขาขอบคุณมึงขอบคุณกู
ครับผม
พ่อหนูก็อยู่อเมริกา
เพราะว่าคนที่เขารู้ว่าเราทำอ่ะพี่ทำอ่ะ คือสิ่งที่พี่ทำพี่ปกป้องสิทธิของคนไทย
ครับ
และศักดิ์ศรีของคนไทย ในเมื่อมึงมึงกับกูไม่ได้ทำอะไรกันไม่ได้มีอะไรกันและมึงก็ไม่ได้ทำผิด
ครับผม
มึงก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมา เดือดร้อนอะไรเลย คนทำผิดต้องวิ่งหนี
ครับ
ถูกไหม แต่มึงไม่ได้ทำผิดมึงจะวิ่งหนีทำไมนั่นคือคำถามใช่ไหม
ครับ
วันนี้เราไม่ได้ทำผิดเราจะหนีทำไมวะ ถ้าเราบริสุทธิ์ใจเราเรียกมาคุยกัน
ไม่เขาอะ เขาอะกลัว
มึงต้องกลัวกูอยู่แล้วไอ้เหี้ยนี่นักขโมย
นั่นเลย
ใช่แล้วก็ผมไม่เคยทะเลาะกันกับใครไงอันนี้เป็นเรื่องเออเป็นเรื่องแรกอะพี่เป็นผมก็เลย
ไอ้สัส อืม
ตอนที่เป็นมาไม่รู้จะทำยังไงไงผมก็เลยหนี
หนูก็เลยบอกว่าหนูก็เลยบอกว่า เธออะทำผิด
อืม
เธอจะหนีไปตลอดชีวิตเหรอ
ใช่
เออแล้วเธอทำไมเธอรู้ว่าเธอทำผิดทำไมเธอไม่ยอมขอโทษเขาบอกว่าไอ้ขอโทษอะเขาไม่กลัว
เคลียร์มันจบง่ายกว่าไหม อืม ดูมันนั่งมองเออมองหน้าดิ
เขากลัวเขากลัวก็เลยบอกอ้าวแล้วตอนทำทำไมไม่คิด
ใช่ตอนทำมันต้องคิดด้วยเพราะว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นเข้าใจยัง
อ่า ครับ
เนี่ยถ้ากูประกาศล่ามึงแป๊บเดียวอ่ะก็เจอแล้วแต่กูไม่ทำไอ้เหี้ยกูทำทีเดียวโพสเดียวด้วย
ครับ
โพสเดียวทีเดียวด้วยกูต้องเตือนมึง เพราะว่ามึงทำอย่างนี้กับกูกูก็ต้องทำกับมึง
อะไรอะไรไอ้มาเจออะไรไอ้โอ้แต่မြန်မာ မြန်မာ ပြည်သားတွေ သတိထား လို့အမှဟို စားဟိုဟိုစားဘာလဲ အေးအေးဆေးဆေး
ดีนะเอาลูกมาเมียมาใช่ เนี่ย มันฉลาดมันไม่ใช่ดีมันฉลาดมันเอาลูกเอาเมียมามันฉลาดมันรู้มาก มันโดนตอนแรกมึงหนึ่งหลับแน่กูคิดในใจมึงหนึ่งหลับแน่ไอ้เหี้ย แต่ว่าแม่งพอกูก็ไม่อยากทำพวกมึงหรอกไอ้เหี้ย
สิบเก้าวัน
ทำไปก็หาว่ากูรังแกใช่ป่ะ
สิบเก้าวันพี่เต้
เออ ลูกมันเกิดได้สิบเก้าวัน
แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ <coughs> ตอนแรกผมไม่ค่อยได้ใช้เฟซบุ๊กโพสไปแล้ว
อืม
แฟนก็ฝากคอด้วยอยู่โรงพยาบาลด้วยผมก็ประมาณอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์อ่ะก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เฟซบุ๊ก
ไม่ได้ตอบด้วยอืมแล้วคนมาคอมเมนต์บานเลย
ใช่ครับ ไม่อันนั้นไม่ได้เข้าไปดูเลยจริงพี่
แต่หนูก็ได้ดูนะพี่
อะ
หนูได้ดูสองอาทิตย์กว่าแล้ว
ไม่ลง
เออ
แต่หนูก็ไม่ได้สนใจไงแค่มองไปแล้วก็คิดในใจว่าต้องหาเรื่องอีกแล้วแต่ก็แต่บอกว่า
หาเรื่อง
ทำไมถึงไม่ยังชอบอยู่เฉยๆกันวะเออแล้วก็หนูก็เฉยๆแล้วก็ผ่านไป ผ่านไปเสร็จ ก็
อย่าว่าเขาเลยอย่าไปว่าเขา
สองสามวันอะน้องสะใภ้ติดต่อมา
ขอโทษครับขอโทษครับขอบคุณครับ
อย่าไปว่าเขานะเรา เราเราก็คือมนุษย์เหมือนกันนี่แหละ เพียงแต่ว่าเขาเขาก็ทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เราเป็นคนไทยนะผมมาเป็นคนโมโหมากเลย แต่ว่า อย่างอย่างในมุมโมโหของผมผมก็มีความเอื้ออารีนะ คือเขาเรียกว่าปล่อยวาง ถ้าเราทุกอย่างเราใช้กำลังตัดสินเนี่ย มันก็ไม่จบไม่สิ้นนะ เขาก็มีครอบครัวเขามีญาติและถ้าวันหนึ่ง คนเห็นเพื่อนเขาเห็นเพื่อนพม่าเห็นเนี่ย เขาก็ต้องไม่พอใจที่มารังแกคนพม่าใช่ไหมกูก็ต้องรบกับพวกพวกนี้ตลอดไปอ่ะสู้กูเอามึงมาเป็นพี่น้องกู และอยู่ให้มันสงบสุขอย่างเงี้ยดีกว่า นี่คือแนวทางของพี่นะ
ค่ะ
แต่มึงก็ต้องโดนลงขิงกะโหลกนะมึงจะโดนอย่างเงี้ยมันต้องทีหลังอย่าทำรู้ไหม
โอเครู้แล้วครับพี่รู้แล้วครับ
ทีหลังอย่าทำไม่เอาอย่าทำพี่มึงเห็นไหมว่ากูไม่เป็นคนอย่างที่มึงคิดหรอกไอ้สัส
ครับ
เข้าใจไหมแต่ถ้ามึงไม่เคลียร์ เชื่อ
ผมก็เลยต้องรีบมาเคลียร์นะพี่ตอนแรกผมท่านนี้เข้าประเทศไทยก็คง
เขาด่ากูปะเนี่ยเขาด่ากูปะ
ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่า
เขาพูดว่าอะไร
เขาเพราะว่าคนที่ไม่เกี่ยวกับเออไม่เกี่ยวกับเรื่องมีปัญหาก็ไม่
มา ก็
อ่า
ต้องไปทำร้าย
อ่า
ช่วยบอกให้หน่อยประมาณนี้ของคนมา
เออเนี่ยเมียพี่ดูอยู่ด้วย
ครับผมขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ขอโทษเมียกูด้วยไอ้สัตว์ ผมมึงเอาลูกเขามาลงไอ้สัตว์
แล้วก็น้องด้วยครับน้องพี่เอ่อพี่จะขอโทษด้วยนะครับน้อง
เออ อืมอืม
ครับผม
ขอโทษครอบครัวพี่เต้
มึงเออขอโทษขอโทษครอบครัวพี่ก่อน
ขอความเต้
อ่า
อันดับแรกเลยเอาพูดให้มันเป็นทางการเลย
ครอบครัวพี่เต้ เออ
เอาขอโทษครอบครัวพี่เต้ยนะครับผมขอโทษด้วยทั้งคนไทย
อืม
ว่าทำโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
ด้วยนะครับ
อืมคิดเองเราคิดเองว่าเราจะพูดแบบไหนมุมไหน
อ่า
นะอ่ะเป็นทางการสักหนึ่งนาที พูดเลยไอ้รูปหล่อ
ครับขอโทษที่ครอบครัวพี่เต้ด้วยนะครับแล้วก็ที่ผมทำไปอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจอะไรนะครับ ที่
อืม
ในใจจริงๆอ่ะผมตอนนี้เออผมไม่เคยมีปัญหากับคนไทยด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับต้องขออภัยให้ผมหน่อยนะครับผม
อืม
ขอโทษจริงๆนะครับผม
อืมโอเค ให้อภัยมันเถิดพอเจ้า ถึงหน้าตาผมจะไม่ดีแต่วันนี้ทำอะไรมันไม่ได้
หน้าตาไม่ดีใจรอนะคะจะบอกให้
เพราะว่ามัน มันพาดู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 เอาให้ให้ดู
หน้าตาไม่ดี
แล้วเราจะทำมันลงไหมเนี่ยเอา ดูดิเราจะทำมันลงไหมเราดูเอาลง เดี๋ยว เออน่ารักก็ตายลูกมันอะ นาแป๋วเลยไม่ร้องเลยไม่เกเรไม่ออกไม่นี่ด้วยนะชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อดาริกา
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงครับผม้
โอ ดาริกา แล้วจะอยู่ในประเทศไทยยาวๆไหม
ครับต้องต้องอยู่ต่อเลยครับอยู่ไม่รู้ว่าอยู่ได้กี่ปี
ไม่ลูกลูกมึงได้ให้อยู่เรียนเป็นคนไทยด้วยเหรอมึงจะให้เป็นคนไทยเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่ให้มันเลี้ยงต่อ
โอ้ยยังไงก็ไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้สัญชาติไทยเนาะไม่ได้ครับ
ไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นหรอกพี่
ใช่ครับใช่ครับ
มีโอกาสได้เป็นก็ต้องนู่นจบปริญญาตรี
มีโอกาสได้เรียน ใช่
แล้วเราก็ต้องสอนลูกเราเป็นคนดี
ครับผม
ห้ามมีปัญหาห้ามอะไรต่ออะไร
ครับ
มีโอกาสได้ก็ต้องพูดภาษาไทยได้ด้วยอย่างเองอย่างเงี้ยแหละพูดอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเองมันเป็นพม่าแม่สอนนี่ใช่ไหม กะเหรี่ยงเหรอไม่ใช่พม่าเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นพม่าแท้ๆเลยครับผม
พม่าเลย
ใช่ครับ
อืม พม่าแท้ๆสร้างแบบ
หนูพูดไทยชัดทำไมหนูยังถือพาสปอร์ตอยู่
ของหนูอ่ะหนูต้องจบป.ตรีไง ต้องเรียนให้จบชั้นสูงๆและอยู่ในไทยนาน
ยี่สิบหกปี
ๆอ่าอย่างเงี้ยได้มีมีเกณฑ์นะได้แต่เอาอายุวุฒิการศึกษา ไม่ได้เห็นไหม มันต้องเรียนตั้งแต่ไม่ใช่ว่ามาเรียนปริญญาตรีแล้วได้ไม่ใช่นะต้องเรียนตั้งแต่ปหนึ่งปสองถึงปริญญาตรีจนจบอ่ะ แล้วก็ทำงานทำจิตอาสาบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปขอมีโอกาสอย่างนั้น แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของหน่วยงานภาครัฐเขานะ มันไม่ใช่มันก็ได้กันง่ายๆเมียไทยเหรอเมียเมียเมียเป็นคนพม่าใช่ไหม
เป็นเป็นคนพม่าครับ
เมียเป็นคนพม่าเฮ้ยแล้วเราเปิดร้านขายของเหรอ
ไม่ไม่มีไม่ได้เปิดครับ
เหรอกูก็ว่าทำไมรวยจังวะไอ้เหี้ยมีมีรีวิวร้านค้าด้วยนี่ ฮะใช่ไหม แล้วใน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 เฟซนี่แม่งโคตรสวยเลย นางงามเลยอ่ะไอ้นี่หล่อเลยหล่อเป็นพระเอกเลยเหี้ยในเฟซอ่ะ
<laughs> ไม่มีครับ
<laughs> นี่
เราสู้พี่ไม่ได้
อันอันนี้กล้องแบบเรียวๆไม่มีไม่มีแอปนะ เอามึงว่าพม่ากับคนไทยใครหลอกกันนะ <laughs> ใครหลอกวะ
ถ้าพี่เต้ไม่มีหนวดพี่เต้หลอกกว่า
อ่ะ กูมันกูมันคนที่ไม่ใช่สำหรับมึงไผ่
มันไม่ใช่มันมันไอ้นี่ไงพี่ไม่ใช่มัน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 เหมือนแบบว่าไม่เรียบร้อยอะ
มึงเลิกกลัวแล้วอะไรวะ อะไรวะ มึงเลิกกลัวแล้วสิ อะไรวะ ชิชิโกโกชิโกโกมึงไม่เอ้ยมึงไม่ต้องมาด่านะไอ้เหี้ยเดี๋ยวถ้ามึงด่าตอนเนี้ย
มึงเจอแบบนี้
มึงไม่ใช่มึงมึงจะไม่เจอแบบนี้
มึงเจอทุกคนเนาะ
ถ้าตอนนี้พม่าด่ากูเมื่อไหร่ เรื่องไอ้นี่จะไม่จบ มึงบอกเป็นภาษาพม่าเลย
ဟိုက လေ ဟို သူတို့လုပ်တယ်ဆိုတာဒီမကောင်းတဲ့လူတွေကိုလုပ်တာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးစိုးသွမ်းတဲ့လူတွေကိုပေါ့သူပြောတာကလည်းဒီပုံမှန်ကောင်းတဲ့လူတွေအလုံးပုံမှန်လုံးလုံးနေတဲ့လူတွေကိုသူတို့ဝင်ရှုပ်တာမလုပ်တာမျိုးတော့သူမလုပ်ဘူးပေါ့နော်သူတို့ပြောပြတာနော်အဲကျွန်တော်ပြောခိုင်းလို့ကျွန်တော်ပြန်ပြောပြရပါအဲသူလည်းကျွန်တော်လည်းပြဿနာလည်းအခုကပြီးသွားပြီပေါ့နော်သူလည်းကြည်ပေးတယ်အခုကတော့
အဲထင်တယ်လို့မဆိုးဘူးကိုကောင်းကောင်းနေညာကောင်းကောင်းမွန်မွန်ဆိုကို ငါ ကိုကောင်းကောင်း မနေ
ဟိုသူ တို့လည်း ကျွန်တော် နောက်ကြောင်းစုံစမ်းတယ်စုံစမ်းတဲ့အခါမှာကျွန်တော်လည်းအရင်တော့ကနေခဲ့တဲ့သက်တမ်းတစ်လျှောက်ကပြဿနာဘာမှတစ်ခုမှမရှိကြတဲ့အတွက်သူတို့လည်းကြည်ပေးရပါတော့အဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့
อืมบางคนเขาก็บอกว่ามึงเชื่อไม่ได้ มันใหญ่โตมาก
โอ้โห
มันใหญ่เกินหมาบ้าเกินหมาบ้าอันนี้กูก็ไม่รู้ว่าด่ากูเปล่าวะ
ใจเกินแหละ เป็นคนพนักงานโรงงานนะครับไม่ใช่เป็น อะไรนะครับพี่เป็นคนธรรมดานั่นแหละ
มัน มันไม่ใช่แก๊งนะมันเป็นคนธรรมดา
ใช่ครับเป็นคนธรรมดานะครับ
ผมเช็คมาแล้ว มันทำงานอยู่แถวซอยสุขสวัสดิ์สามสิบ
ใช่ครับ
โรงงานโรงงานไอ้ทำเสื้ออะไรสักอย่างเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โรงงานคนจีนทำเสื้อ
ครับ
อยู่แยกสามสิบ พักอยู่แถวซอยที่จะทะลุซอยวันได้
มีคนเขียนว่าขอบคุณมากพี่เต้พี่คนเป็นคนใจดีเขาเขียนมา
กูกูเป็นคนใจดีสำหรับพม่าดีๆนะ พม่าดีกูใจดีนะแต่ถ้าพม่าเชื่อก็แดกตีนนะ
ဗမာကောင်းတဲ့ဗမာတွေအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်သူ စိတ်ကောင်းထားပေးပါတယ်တဲ့မကောင်းတဲ့ဗမာတွေအတွက်ကိုပဲသူစိတ်ကောင်းမ ထားတာပါတဲ့သူ့ ပေါ်မကောင်းရင်သူလည်း ပြန်မကောင်းပါဘူးတဲ့
เออ เออ มึง บอกมันด้วยเออบอกมันด้วย
သူပြောတာပါနော်ဟုတ်ကဲ့ပါ
ไม่มีใครด่ากูใช่ไหมตอนนี้
โอ้ยใครทำ
မေမေက ขอบคุณมากขอบคุณมากเขาเขียน
แขก
นี่อ๋อขอบคุณมาก
มาขอบคุณมาก
แขกก็ไม่อยู่เป็นส่วนแขกเจ้าบ้านมันก็น่ารำคาญนะ
ครับผม
เออเออเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยมึงพูดดีเมื่อวานเนี่ยกูชอบ
จริง เอาเรื่องจริงนะ
ไอ้พวกที่มีกินนิดหน่อย
เวลาโดนไลฟ์สดนะใครมาว่าพี่หนูปกป้องอย่างเดียวเลย
อย่างกลาง
พี่ไม่เชื่อให้ลูกน้องพี่ไอ้นี่ได้เลยผมไม่เคยไอ้นี่นะ
เพนเพนครับพี่หวัดดีครับพี่พี่เพนเพน
အဲ့တော့ သူ့နိုင်ငံ သူ့လူမျိုးလေကွာဟုတ်တယ်မလားသူ့နိုင်ငံသူ့လူမျိုးသူဘယ်လိုပဲ လို့
นะเนี่ยเนี่ยเอาน้องน้องน้องเมงกะลาบาพี่ควรจะทำไงกับไอ้นี่ดี น้องเมงกะลาบาพูด อะไรให้กูยืนผมให้ผมก็เลยยืน แน่จริงยืนสองพันสี่คะคืออะไรวะ อะไรวะ อ่า
คืออะไรไม่รู้
ให้ยืมเงินสองพันเหรอ
ยืมเงินสองพันพี่เต้ป่ะ
ยืมเงินกูสองพัน
แน่จริงไหม
เยี่ย นี่กูมาแดกกาแฟกูไม่ได้ให้มันเลี้ยงกูนะกูแดกเองนะ
อ่า ที่เขาไม่เคยรบกวนเรา มีแต่เลี้ยง
แล้วกูก็ไม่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 เอาเงินพม่าด้วยเพราะกูรู้ว่าพวกเขาก็ลำบากอยู่แล้ว นะเพราะว่าหนึ่งคือเขามาทำมาหากินในประเทศไทยเนี่ยเขาต้องจากบ้านจากเมืองมาใช่ไหม มันก็ลำบากแล้วนะ
ใช่ครับ
แล้วมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยซึ่งไม่มีญาติไม่มีอะไรเลยนะบางคนนี้เป็นคนน่ารักน่ารักเนี่ยตั้งใจทำงานมาก และเป็นคนดีมากพี่มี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 เพื่อนมีน้องๆเป็นพม่าอย่างเงี้ย
ครับผม
จากไอ้ไผ่อะรู้จักพี่ไอ้นี่ก็แต่ก่อนก็เกเร เดี๋ยวนี้ดีแล้วเดี๋ยวนี้ก็ดี เกเรบอกบอกว่าพวกมึงไม่ใช่เป็นคนชั่วทั้งหมดแต่กูอยากให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกมึงดีขึ้น กูไม่อยากให้พวกมึงโดนพวกนายหน้าพม่าหลอก เวลาพอมึงโดนหลอกกันเองมึงไม่พ้นไงพี่เต้ช่วยด้วย เมื่อวานกูช่วยคืนมาสี่หมื่น
ตรงนี้
มันกูรู้แล้วเดี๋ยวก่อนอันเรื่องนั้นนะเดี๋ยวก่อนเรื่องนั้นเดี๋ยวก่อนเป็นพันคนเลยนี่
ได้ครับ เอาให้หน่อย เอาให้หน่อย
นี่ไงจะทำให้อยู่ เนี่ยกูจะบอกให้นะไม่ใช่เฉพาะพม่าพม่าหลอกกันเองนะ มันก็จะมีไทยเทาด้วยนะมีมีไทยเทาที่ไปหลอกเงินเขาอีก เฮ้ยมึงมีบัตรไอ้นี่ปะวะ work permit อ่ะพี่ขอยืมยืมหน่อย
อ่าอายุข้างล่างพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
มีไหม
ไม่ได้เอามา
มีมีเดี๋ยวไปเอา
มีไหม มันจะมีบัตร work permit อ่ะ บัตรทำงานอ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้บริษัทไทยเทามันทำงี้เว้ยแม่งไปหลอกเงินเขา พอไปหลอกเงินเขาเสร็จปุ๊บแม่ง มันต้องถ่ายรูปหน้าตรงใช่ไหม พอมันถ่ายรูปหน้าตรงเสร็จมันก็จะต้อง
สแกน
ไปไหน
ออกตัว
ออกตัว ออกตัวไอ้นี่ไอ้นี่ที่ด่าผม
ใช่เหรอซัดเลยดิ
ไม่ใช่
ตอนนี้เข้าใจแล้วตอนนี้เข้าใจเข้าใจแล้วนะ
มันมันจับมันเคลียร์ ตำรวจมาจับเลย
ตกใจหมดไง
คิดถึง เดี๋ยวผมโทรหานะ
มีอะไรกิ้งก้างไลน์มีอยู่
ฝั่งนู้นนะ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหา
ได้ ดูเรื่อง
โอเคครับพี่